เราชอบใส่คอนแทคเลนส์อะแบรนด์นี้มาก เพราะว่ามันใส่สบายก็คือ
อ่า อืม
Dream Color One ขายของหน่อย
อืม
ก็คือเป็นเป็นเพื่อน แล้วก็คือพอใส่ไปใส่มาเราไม่ได้เอาตังค์เนาะเขาก็ส่งมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วเขาเป็นเจ้าของแบรนด์เขาเห็นเขาก็แบบเฮ้ยนัดกินข้าวกันค่ะ
อืม อ๋อ
อะไรอย่างนี้ ไปไปมามาก็คือสนิทเลยเพราะว่าเป็นแบบหัวอกเดียวกันแบบลำแข้งตัวเอง
อ่า อ่าดูแลให้ตัวเองอ่า
แล้วก็แบบหาเงินเป็นคนคิดอะไรเร็วแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือจูนกันติดมาก
อ่า
ก็เลยกลายเป็นสนิทกันเพื่อนก็เลยบอกว่าเออมาทำคอนแทคเลนส์กับกูดิอย่างนี้
อ่า อ๋อก็เลยกลายเป็นคอนแทคเลนส์ Dream Color One by มีมีเวอร์ชันของตัวเองออกมา
ใช่ กลายเป็นคอนแทคเลนส์ Dream Color One แล้วก็มีเอาเข้ามาจากเกาหลีแบบจริงจังมากอืม
อ่า
ใช่ แต่ว่าก่อนทำเราก็ไปดูโรงงานเขาก่อนนะบินไปเกาหลีไปดูเลย
อ่า
แต่ว่าโรงงานแบบมาตรฐานมาก
อ๋อ
ก็เลยโอเค มีรุ่น NOBLUK ออกมา
อ่าจำได้ว่ามีรุ่น
อืม
NOBLUK แล้วที่ความฮาคือบ้านผมไม่ได้มีแค่คอนแทคเลนส์มียัน standee พี่เขา มี standee แปะไว้อยู่นั้นอ่ะโอ้ยรูปพี่นุ่นแม่งเข้าบ้านต้องเจอต้องเห็นบ้านกูเวอร์ชันเก่าที่มึงเห็นว่าไอ้คอนแทคเลนส์เยอะๆไอ้ปาล์มเนี่ยไปบ้านผมบ่อยเนี่ยของพี่นุ่นเนี่ยแหละ
ตลก อ่า
เอออ่าโอเคกูเคยใส่คอนแทคเลนส์อยู่พักหนึ่งเขาคือคนแนะนำเขาคือคนแนะนำผม
อ่า แล้วก็ใส่
เขาบอกให้ผม
โค้ดก็ใส่ได้ ยูพี่สาวพี่สาวนางก็ขอของฟรีเก่ง
ใช่แล้วผมจำได้ว่าตอนนั้นน่ะสิ่งที่พี่นุ่นให้ใส่คือเป็นคอนแทคเลนส์สีน้ำตาลแล้วเป็น big eye แล้วตอนนั้นคือแบบพอพอใส่ปุ๊บแล้วพอส่องกระจกอ่ะเหมือนคนไม่เคยใส่คอนแทคเลนส์เว้ยพอส่องกระจกปุ๊บเฮ้ยแม่งเท่
อ่า อ่า เฮ้ยตามันมีมิติ
เออตามีมิติกูใส่ไปเรียนเลยเห็นไหมตาแป๊ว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 
เออ แล้วก็ Dream Color One ก็เป็นถาด ที่บ้านอ่ะ
จน
Dream Color One ก็เป็นถาดแบบถาดใหญ่ๆอ่ะร้อยคู่อะไรเงี้ย เป็นถาดตั้ง แล้วแบบพี่สาว พี่สาวก็เป็นแบบทอมทอม
อ่า
น้องชายก็คือน้องชายมีคอนแทคเลนส์เยอะอะไรขนาดนั้นในบ้าน
ก็แมนเลย ไม่พี่รู้ป่ะผมอ่ะใส่ไอ้คอนแทคเลนส์พี่อ่ะมาอยู่พักหนึ่งแล้วพี่รู้ผมหยุดใส่เพราะอะไร
อ่ะ เพราะ
โดนกระทืบที่สยาม เพราะกูใส่คอนแทคเลนส์แล้วแบบเดินมาเฮ้ยตาหวานเก๋าหน้าเลยไม่รู้มาต่อยกูเฉยเลยกูไม่กูไม่รู้จักมึงตอนไหนวะแม่งวิ่งมากระโดดใส่กูปุ๊บกูก็แบบเฮ้ยอะไรเนี่ยวิ่งหนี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 เรียกกูกูจำได้คำเดียวไอ้ตาหวานแล้วหลังจากนั้นมากูอ๋อเพราะกูใส่คอนแทคเลนส์กูเลิกใส่เลย
ตาหวานไปอีก
นั่นแหละแล้วตอนนั้นแบบไม่ได้ให้เกียรติความเป็นพิธีกรแกรมมี่กูเลยนะอุตส่าห์แบบเออเป็นพิธีกรแกรมมี่แล้วเฮ้ยตาหวานคุยแล้วโดนต่อยกูเฉยเลยผมขอ
อ่า อ่า
confirm ว่าคอนแทคเลนส์พี่เขาดีจริงเพราะว่าตอนนั้นนะตอนผมเรียนสามเสนกูใส่ตั้งแต่เช้ายันเย็นยันไปโดนกระทืบอะกลับมาถึงบ้านกูยังใส่อยู่เลย
อ่า
ก็ไม่ดีได้ไงอะเอางี้กูโดนตีหัวคอนแทคเลนส์ไม่หลุดอะ
จริงเหรอ
เออผมโดนต่อยหมัดนึงที่หัวโบ๊ะผมวิ่งวิ่งขึ้นรถไฟฟ้ากลับมาแต่ก็ยังไม่หลุดแต่ก็
อืม
realize ได้ว่าเออกูไม่ควรใส่แล้วล่ะ
เรื่องนี้ไม่เคยรู้นะ เพราะว่าเขาโดนทุกวันปกติ
โอ้ย
มันไม่ได้พิเศษอะไร
เนี่ยกูคีปภาพกูเท่ๆอยู่ใน COOLKIDS เป็น host ของรายการนี้ตั้งนานกูไม่น่าเชิญมาเลยพังที่หายไปโผ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ